ทดสอบกล่อง ECU ให้นะครับ เบอร์ 200 นะครับ ก่อนซ่อมนะครับ เสียงปั๊มติ๊กร้องนะครับ เสียงปั๊มติ๊กร้องนะครับ ไฟ check engine ไม่ขึ้นนะครับ อย่างนี้คือกล่องช๊อตนะครับ เสียงปั๊มติ๊กร้องทำงานตลอด ได้ยินชัดนะครับ <coughs> กล่อง ECU เบอร์ 200 นะครับ แบบนี้กล่องเสียนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้แกะซ่อมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นซ่อมดูนะครับ ว่าจะสามารถซ่อมได้ไหมนะครับ ตอนนี้เปิดกล่องออกมาดูแล้วนะครับ กล่องเบอร์ 200 นะครับ ที่มีอาการ เสียงปั๊มติ๊กช๊อตค้างนะครับ และไม่ตัดนะครับ กว่าจะตัดได้ไฟ check engine ดับ ไฟ check engine ถึงจะขึ้นนะครับ แล้วถึงจะสตาร์ทติดนะครับ สภาพกล่องคือเคยทำมาแล้วนะครับ ทำมาแล้วก็ไม่ใช่สิ่งผิดนะครับ เพราะธรรมดากล่องมันเสียก็ต้องซ่อม นะครับ แต่ประเด็นคือว่า เขาทำมาโดยใช้กาวซิลิโคนนะครับ ไปยึดกับตัว แผ่นวงจรแบบนี้นะครับ ฉะนั้นการที่จะแก้ไขทำเนี่ยจะ ทำได้ลำบากแล้วนะครับ จะทำได้ลำบากนะครับ อันนี้จะต้องแจ้งก่อนนะครับว่า เราจะทำเขาต่อไหมนะครับ หรือว่า จะหากล่องมือสอง นะครับ ไว้ใช้งานนะครับ นี่คือสภาพกล่องที่เขาทำมาแล้วนะครับ ซึ่งทำมาแบบนี้เนี่ยคนอื่นจะเดินงานต่อยากนะครับ เพราะอย่างแผ่นปริ้นพวกนี้ถ้าเกิดเรา เปลี่ยนคาปานะครับแซะกาวออกเนี่ยมีโอกาสที่ แผ่นปริ้นพวกนี้จะเสียหายได้นะครับ เพราะพวกนี้กาวนี่ติดแน่นเลยนะครับ ตรงนี้ใต้นี้เขาไม่ได้ยกออกนะครับ ปกติ ถ้ามี การซ่อมเนี่ยมันต้องยกตัวนี้ขึ้นนะครับ เพื่อจัดการกับวงจรข้างล่างนะครับ อันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับ ว่ามันจะต้องลุ้นกันหน่อยว่า มันจะรอดหรือไม่รอดนะครับ วงจรตรงนี้มันไม่มีการทำความสะอาดนะครับ ไม่ได้มีการบัดกรี นะครับ <coughs> เวลาเขาช็อตเนี่ยเขาก็เหมือนกับจะช็อตสะสมไปเรื่อยๆ นะครับ สุดท้ายมันก็จะออกอาการให้เราเห็นนะครับ ตัวนี้ทำใจไว้ก่อนนะครับ ว่ามันอาจจะซ่อมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอพิจารณาก่อนว่าผมจะ ลงมือจัดการมันหรือเปล่านะครับ หรืออาจจะไม่ทำเลยนะครับ ให้เจ้าของกล่องหากล่องมือสองนะครับก่อน นะครับ แล้วกล่องนี้ก็ติดรถไว้สำรองนะครับ ทดสอบกล่อง 252 นะครับ Jeep XJ โฉมเหลี่ยมนะครับ ก่อนที่จะแกะซ่อมนะครับ มีไฟกระพริบกระพริบหนึ่งนะครับ แล้วก็เสียงปั๊มติ๊กก็ช็อตทำงานค้างนะครับ คล้ายๆกับใบแรกนะครับ เสียงปั๊มติ๊กยังดังยาวอยู่นะครับ ก็คือกล่องมาช็อตทั้งคู่นะครับ ใบแรกก็ช็อตนะครับ ใบนี้ก็ช็อตนะครับ แต่ใบนี้ก็คือน่าจะยังไม่ได้แกะนะครับ ของเก่าญี่ปุ่น นะครับ จะได้ยินเสียงปั๊มติ๊กน้ำมัน วนที่ ยังไม่เงียบนะครับ ยังไม่ดับ ยังไม่ดับก็แสดงว่ากล่องยังไม่พร้อมทำงาน ก็คือไฟ check engine ยังไม่ขึ้น นะครับ อาการอย่างนี้ยังไงก็สตาร์ทไม่ติด นะครับ อันนี้ตอนเช้าเลยนะครับ ทดสอบให้ก่อนที่จะแกะซ่อม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปแกะซ่อมกันนะครับ ว่าจะช็อตเป็นยังไงนะครับ จะแก้ไขได้ไหมนะครับ ตอนนี้เปิดกล่อง ECU นะครับ XJ โฉมเหลี่ยมเบอร์ 252 นะครับ อาการเสียคือช็อตนะครับ ไฟ check engine ไม่ขึ้นนะครับ ปั๊มติ๊กทำงานค้างช็อต ยาวๆนะครับ นี่คือการเสียกล่องช็อตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าเราจัดการตรงนี้แล้วนะครับ กล่องจะกลับมาทำงานได้หรือเปล่านะครับ นี่คือลักษณะของ กล่องที่เสียจากน้ำกรดจาก capacitor นะครับ ไหลมา แล้วช็อตเข้าไปยัง IC นะครับ ตอนนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอัปเดตกันว่าเราจะซ่อมมันได้หรือเปล่านะครับ ทดสอบกล่อง ECU นะครับ หลังจากซ่อมเสร็จนะครับ เบอร์ 252 ของ Jeep XJ โฉมเหลี่ยมนะครับ บิดกุญแจ on นะครับ ไฟ check engine ขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ดับนะครับ เสียงปั๊มติ๊กเงียบนะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ อัตราเร่งปกตินะครับ เปิดแอร์ แอร์ทำงานปกตินะครับ ระบบการชาร์จนะครับ ปกตินะครับ ตรงนี้นะครับ ก็กล่องใช้งานได้นะครับ กล่อง Jeep XJ โฉมเหลี่ยมนะครับ เบอร์ 252 นะครับ หลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยน capacitor ชุดใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะครับ งานซ่อมจากเรานะครับ Baanjeepcharan37 นะครับ ECU Service นะครับ ขอบคุณครับ